นุนิวถือจานมาเป็นสิบใบเฮียถือถ้วยมาอีกเป็นสิบใบถือช้อนถือส้อมมา แล้วก็เอามาวางที่โต๊ะที่ทุกคนเห็นว่าเราถ่ายใช่ไหม แล้วเขาก็มานั่งช่วยกันแกะเว้ยโดยที่ไม่มีใครบอกว่าเขาต้องทำหรือไม่ต้องทำเว้ย เออ เขาไปหยิบของเขาเองเดินไปหยิบขึ้นมาเองแกะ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 เรา แล้วเราเราก็เลยแบบแกล้งชวนเล่นๆไว้ว่าเอ้ยเสร็จไปกินเหล้ากันเปล่าอะไรเงี้ยเออเหมือนแบบชวนชวนตามภาษาเราเพื่อละลายพฤติกรรมเว้ยนูนิวบอกว่า ไม่ค่อยชอบกินเหล้าครับไม่ถนัดเลยอย่างเงี้ยเธอฉันเอ็นดูเอ็นดูนึกออกปะคือฉันเธอมันมัน มันเห็นได้ถึงความแบบ เขาไม่กินเหล้าอ่ะเธอเข้าใจว่าคือถ้าเป็นเด็กคนอื่นฉันยังจะรู้สึกว่าเด็กคนอื่นจะมีความแบบว่าอืมอะไรอย่างเงี้ยมีความเปรี้ยวปากสมมุตินะแต่ฉันน่ะรู้สึกว่า เอ้ย ฉันเห็นได้ถึงความใส มากๆของเด็กคนเนี้ยเออฉันเห็นได้ถึงความใสของเด็กอ่ะเออแล้วแล้วนางก็บอกไม่ไม่ชอบกินเลยครับอะไรเงี้ยความน่ารักของซีนะทุกคนคือซีน่ารักมากซีก็คือพยายามชวนเราคุยและคุยไปใน way ของน้องด้วยอะไรเงี้ยเออเวลาเขาคุยกันแล้วเราได้อยู่กับ วินาทีนั้นจริงๆอ่ะเธอ มันเขินจริงนะเว้ย มันเขินมาก แล้วฉันจะบอกให้ ฉันไม่ได้จะขายน้องนะ <laughs> แต่หมายถึงว่าจะเล่าให้ฟังว่าทุกคนไม่ได้เห็นว่าใต้โต๊ะอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นฉันเห็นแล้วแหละมีคนแคปว่าเขาเอาเข่าพาดกันเขานู่นเขานี่ใช่ปะ ทุกคนความจริงมันคือหมายถึงว่า <laughs> ฉันไม่ได้จะแฉนะฉันจะพูดยังไงให้มันดูดีหมายถึงว่า เธอรู้ไหมว่าฉัน เพิ่งสังเกตได้ว่าเขาสองคนอ่ะติด skinship มาก มากจนกระทั่งคือฉันน่ะไม่อยากจะขัดจังหวะเขาเพราะว่ารายการมันกำลังจะ smooth ใช่ไหมรายการมันกำลังจะ smooth มากคือฉันไม่อยากจะคืออะไรที่ฉันขัดแล้วมันสนุกฉันก็จะขัดหมายถึงว่าเช่นป้อนกันนู่นนี่ฉันทำเป็นบ้าอันนั้นก็คือมันอยู่ใน mood ที่สนุก แต่ mood ที่มันคือ realistic อะ mood ที่มันคือชีวิตจริงอะเธอ เขาติด skinship กันมากเว้ย มือจะต้องแตะกันตลอดเวลาขาจะต้องอยู่ข้างกันตลอดเวลา มืออีกคนจะต้องจับขาอีกคนขาอีกคนจะต้องแตะอีกคน คือฉัน ทุกคนคือฉันไม่รู้หรอกว่าจะมันมันมันคืออะไรอะแต่หมายถึงว่า ถ้ามันคือ fan service อะเป็นฉันฉันจะทำบนโต๊ะเข้าใจใช่ไหม แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันอยู่ใต้โต๊ะ มันอยู่ใต้โต๊ะแล้ว แล้ว เขาไม่ได้ทำอวดทุกคนนะแกเข้าใจไหมแล้วฉันก็ ปล่อยให้เขาทำฉันจะไม่ขัดเขาเลยถ้านั่นคือ safe zone ของเขา ถ้ามันคือสิ่งที่เขาสบายใจ แล้วเขาทำแล้วเขาคุยกันสนุกฉันปล่อยให้เขาทำฉันโอเคมากเออแล้วฉันก็เห็นเลยว่าโอเคสองพี่น้องนี้มันอยู่กันแบบนี้อ่ะเขาอยู่กันแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออพอ เรา เก็บของในระหว่างที่เราเก็บของใช่ไหมคะทุกคนปกติอ่ะรายการก็ถ้าไปถ่ายบ้านใครเราก็จะล้างจานให้เขานู่นนี่อะไรเงี้ย อืม เอ่อเราก็เห็นว่าเขาสองคนอะ ลงไปหยิบถุงดำเว้ย หยิบถุงดำมันคือมันคือความน่ารักเล็กๆน้อยๆอะนะเขาก็ลงไปหยิบถุงดำขึ้นมาแล้วก็เก็บขยะกันเองโดยที่ไม่มีใครบอกเว้ย โดยที่ โดยที่แบบ ทำเองอะทำเองเหมือนรู้หน้าที่อะเก็บทุกอย่างเองเก็บของเองแล้วก็เดินลงมาสั่งเดินลงมาส่งข้างล่าง สองคนก็เดินลงมาส่งเรา สองคนก็เดินลงมาส่งเราข้างล่างแล้วก็ตามคลิปทุกคนเห็นเลยก็ลงมาส่งบายบายโบกมือกันไปอะไรเงี้ยเออ